ครับโอ้โหนี่สาขาสองพี่โย่งมาเจออีกแล้ว
ครับผม วันนี้
ฮะ
ผมโย่งปากเกร็ดพามาที่นี่ร้านด็อกเด็ก
ฮะ โย่งปากเกร็ดนี่คือใครฮะบอกเขาก่อนเนี่ยคือใคร
นะ ก็คือกูเนี่ย
ดาวร้ายของอาหลอง
ดาวร้ายสายบุญ
ของอาหลองนะ
นี่เลยครับ วันนี้มาที่ร้านด็อกแดกเชิญยิ้มกล้วยทอดนะครับผมเป็นกล้วยทอดที่อร่อยมากๆเลยครับผม
รู้ได้ไงว่าอร่อย
เอากับกินอยู่เมื่อกี้นี้
มันอร่อยตรงไหน
อร่อยทุกชิ้น
ทุกชิ้น
แม่ค้าสวยด้วย
ฮะ
สวยหมูไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะเคลียร์อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรที่ผมกินนะ
และอ้วนด้วยอ่ะ เอาแล้วพี่ไปกินกล้วยอะไรมา
แม่อยู่เนี่ยเนี่ยผมเคี้ยวมาสามวันยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปกินมาจากที่ไหน
ร้านไอ้ปั๊มนู้นน่ะปั๊มนู้น
ไอ้ปั๊มโน้น
อ่า
โอ้โหพี่
ทำไม
พี่ไปกินของมันได้ยังไง
คนด็อกแดกนะเขาคนด็อกแดกเชิญยิ้ม
โคอะ
ร้านด็อกแดกเชิญยิ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอันนี้อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
เขาแบบมีเสน่ห์หนีเสือป่าจระเข้
ไอ้สามวัน
นี่เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ อะไรกล้วยเลยนะ
กล้วยกล้วยทอด
กล้วยทอด
กล้วยตากทอด
หนีกล้วยทอดมาเจอจะบ้าไม่มีมุกนะ
เฮ้ย เขาเรียกกล้วยตากทอด
กล้วยตากทอด
ฮะ
หนีกล้วยตากทอดร้านนู้น มาเจอกล้วยตากทอดร้านนี้เดี๋ยวพี่
มันจะร้าน ไม่ได้เล่นมุกนะยังไม่หมดเชิญเลยครับอุดหนุนกันครับลูกชิ้นก็มี
พี่เตา ให้พี่เตา
ลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นก็มีอร่อยอร่อยเนาะ
พี่เตา ร้านนู้นที่เคี้ยวสามวัน
อันนี้
ร้านที่กลัวเป็นอาทิตย์
เฮ้ยพี่เต่าอันนี้กรอบจริงๆอะพี่
แต่แต่ล้อล้อเล่น
สังเกตไม่ยากครับ
หยอกหยอกครับ
ไม่สังเกตสังเกตไม่ยากครับกรอบจริงๆครับ
ยังไง อะไรครับ
ดูที่ฟันฮะมันร่วงหมดเลยกรอบ
เฮ้ยรถไหลรถไหล
เอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วกู
ยเรียบร้อย
น่ะโอ้โห
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
แล้วคุณนั่งทำไมคุณ
เข้าเกียร์ถอยหลังอ่ะ
ไม่ไม่เด็กนั่งเด็กนั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ไม่มีคนโตนั่งอยู่ข้างหน้าทำไม
อ่า เออทำไม
เรียบร้อย
คุณไม่
ทำไมเขาไม่เบรกปิดเบรกมือ
เอ อ
เด็กๆไปโดนเกียร์พี่
เด็กโดนเกียร์ต้องปิดเบรกมือ
ไม่ใช่ มันมี